สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์อาจารย์อดัม .tv. Welcome to ajarnadam.tv. ในอาจารย์อดัม .tv มีโซนของบล็อกที่อดัมได้รวบรวมบทความและวิดีโอหลายร้อยวิดีโอที่คุณเข้ามาชมได้เลยนะครับ มันเป็นการตอบคำถามค้างคาใจคนไทยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ รับรองว่าถ้าคุณเข้ามาดูนะครับ คุณจะหายข้องใจแล้วก็นำไปใช้ได้จริง มากกว่านั้นมีคอร์สออนไลน์หลายคอร์สนะครับ คอร์สแรกก็คือคอร์สดำน้ำตื้นออนไลน์นะครับ ซึ่งคอร์สนี้มีไว้สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานน้อยนะครับ อดัมจะสอนไวยากรณ์พื้นฐานการแต่งประโยคที่ใช้ the verb to be, the verb to do, the verb to have แต่แน่นอนนะครับ อดัมไม่ได้สอนเหมือนตำราที่ถูกเขียนเมื่อหลายศตวรรษก่อนนะครับ ไม่เอานะครับ อดัมสอนในวิธีที่ฝรั่งนะฮะเจ้าภาษาใช้กันจริงในปัจจุบันนะครับ คอร์สที่ 2 ก็คือคอร์สชัดเวอร์ออนไลน์ หรือที่อดัมเรียกว่าคอร์สชัดเวอร์นั่นเอง เพราะว่าอดัมจะสอนเกี่ยวกับการออกเสียงที่พูดยากสำหรับคนไทยหรือที่คนไทยมักใช้ผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัว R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  นั่นเองนะครับ L C H S H โอ้ต่างกันยังไงนะ หรือตัว TH โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ ลิ้นก็เหนื่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ในคอร์สนี้อดัมก็จะอธิบายอย่างกระจ่างนะครับว่าคุณต้องทำยังไงกับลิ้นปากกับกราม ถึงจะเปล่งเสียงออกมาให้ชัดเป๊ะเวอร์เหมือนเจ้าของภาษาให้ได้ แล้วก็ยังมีคอร์สอื่น ๆ ให้เลือกเรียนตามความต้องการนะครับ อดัมรับรองนะครับว่า I guarantee การันตีนั่นเองนะครับว่าถ้าคุณเข้ามาเรียนในอาจารย์อดัม .tv บ่อย ๆ เนี่ย ภาษาอังกฤษของคุณจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด Your English will skyrocket.